เอาไป
อันนั้นมันเคยออกก็โลดคนละเงือด
อ่าหัวหน้าสร้างบอกไปโหลด
โอเค
หลาย
ยกยกโอเค
วันนี้เขามาส่งอยู่นากระแซงเนาะ
โอเคโอเค
บ้านหยังก่อ
ดอนกลางครับ
บ้านดอนกลางครับมาสองสุด
แม่น
แมนเห็นใส่ดีเนาะ
ควรแน่มังแงเกี่ยมที่ลูก
ก็เลยเอามาอีกสองชุดมื้อนี้มาส่งให้ฮอดทีครับ
บอกสุดพร้อม
ชุดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์กับไอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์แฮนดูโรเฮานะครับ รุ่นขายดี
แคนโดโล
แผงกับเป็นโมโนซีโรฟิล์ม tier one ครับขายดีก็โมเนาะ
จ้ะ
โอเคปะ
โอเคนะโอเคนะ
จ้า
โอเคขอบคุณหลายๆครับ
เอาผู้จะจ่ายเงินก่อน
ก็จัดส่งทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ วันนี้เดชอุดม สอง ชุด บุณฑริก สอง ชุดนะครับ ก็แฟนคลับ FC เก่าๆนะครับ แนะนำกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ มั่นใจเลือกใช้แผงซีลฟิล์มเกรด Tier One และปั๊มแฮนดูโรนะครับ ปั๊มคุณภาพ ประกัน สอง ปี ขอบพระคุณครับ